ดีค่ะ พบกับปิยาแล้วก็วิศวกรฮัทนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ TOYOTA เอกนิมิตไทยนะคะ วันนี้เราจะพาไปชมการติดตั้งขนาด 300 กิโลวัตต์ค่ะ
แล้วตอนนี้นะครับเราได้ดำเนินการติดตั้งไปแล้วประมาณ 20% นะครับ เดี๋ยววันนี้เรามีไกด์ที่เป็นโฟร์แมนคุมที่นี่นะครับ คุณมอสครับผม ตอนนี้เราได้ดำเนินการไปถึงขั้นตอนไหนแล้วบ้างครับ
ตอนนี้เราดำเนินการถึงตอนขั้นตอน ยึดรางแล้วก็ติดรางยึดอินเวอร์เตอร์ครับ
เป็นโครงติดตั้งอินเวอร์เตอร์ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วก็มีการทำงานบนหลังคาใช่ไหมครับ
มีการทำงานบนหลังคาครับ
โอเค
ก็อยู่2จุด ด้วยกัน
งั้นเดี๋ยวให้พี่มอสพาไปชมจุดแรกแล้วกันเป็นชุดติดตั้งอินเวอร์เตอร์นะครับ
ค่ะ เดี๋ยวไปชมกันเลยนะคะ ค่ะ พี่มอสแล้วตอนนี้เราก็มาถึงตรงโครงสร้างเหล็กนะคะ ไม่ทราบว่าโครงสร้างนี้เป็นเหล็กชนิดไหนอะคะพี่มอส
อ๋ออันนี้คือเหล็กชุบกัมมันไนครับผม
อ๋อ แล้วมันคุณสมบัติอะไรเหรอคะ
ป้องกันสนิมครับผม
อ๋อ
ป้องกันสนิมใช่เป็นเหมาะสมที่จะอยู่กับภายนอกได้ดีกว่าเหล็กทั่วไปครับ
ป้องกันสนิมใช่ไหมคะ ค่ะ อันนี้ไว้ติดตั้งเป็นพวกอินเวอร์เตอร์เหรอคะหรือว่าในส่วนไหน
ใช่ครับไว้ติดตั้งไว้ยึดอินเวอร์เตอร์ครับผม
อ๋อไว้ยึด
และอย่างนี้ไม่โดน ฝนเหรอครับ
โดนครับแต่ว่าเราจะทำเป็นโครงหลังคาครอบไว้ครับผมเพื่อป้องกัน
อ๋อเป็นเหมือนห้องโซล่าโดยเฉพาะ
ใช่ครับใช่ครับผมเป็นห้องโซล่าโดยเฉพาะ
นะคะงานคืบหน้าถึงประมาณ 80% เดี๋ยวปียะจะมาอัปเดตในส่วนของโครงเหล็กอินเวอร์เตอร์นี้ให้ทาง เพจลูกค้าดูนะคะ แล้วพวกตู้ MDB ของตู้อุปกรณ์นะคะ
อ่า ครับผมตู้อินเวอร์เตอร์เราก็จะติดอยู่ตรงโครงที่เราทำไว้รับครับผม
ครับขนาดเท่าไหร่บ้างครับ
ก็มีอินเวอร์เตอร์ขนาด150 2ตัวครับ
อ๋
สองตัว
ใช่ครับผมแล้วก็มี
อ
พวก ตู้ที่ใส่พวกฟิวส์พวก surge ครับผม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็มีส่วนตู้ของ
อ๋อ
AC ครับผม
ครับแล้วก็
อืม
เดินรางไปที่ห้อง MDB ตรงนู้นใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับผมแล้วก็รางเราก็จะไปลงที่ไปรับที่ตู้ MDB ครับผมด้านในครับ
เอานะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงดูโครงสร้างภายนอกนะคะ เดี๋ยวปิยะจะพาไปดูบนหลังคากันนะคะ ตามไปดูกันเลย ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะปิยะแล้วก็วิศวกรฮัทนะคะ ก็ได้ขึ้นมาอยู่บนหลังคาแล้วนะคะ แต่มีคนหนีไปหนึ่งคนแล้วค่ะ ตอนนี้โฟร์แมนมอสนะคะ หนีไปแอบสั่งงานช่างแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวขั้นตอนบนหลังคานะคะ เดี๋ยวฮัทจะเป็นคนอธิบายนะคะ ฮัทรับหน้าที่ต่อเลยค่ะ
ก็ที่นี่นะครับจะมีการติดโซลาร์เซลล์อยู่ 2 ส่วนนะครับ ก็คือชั้นนี้กับชั้นบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ โดยข้างบนนี้นะครับก็อาจจะมีการติดตั้งรางไปแล้วนะครับ แล้วก็ติดตั้งพวกราง Wi-Fi นะครับสำหรับเดินสาย DC ขั้นตอนต่อไปอีกไม่กี่วันนี่แหละเขาก็น่าจะเริ่มร้อยสายแล้วนะครับ พอร้อยสายเสร็จเขาก็จะมีการเอาแผงขึ้นนะครับ โดยเดี๋ยวเราจ้างเครนมายกนะครับ ก็ข้างบนก็จะมีทางเดิน walkway นะครับที่เราเหยียบอยู่ก็เป็นส่วนที่เอาไปช่วยเดินระหว่างทำงานนะครับ ก็จะทำจากตัวอลูมิเนียมชุบซิงค์นะครับ ซึ่งมีความทนทานค่อนข้างสูง แล้วก็เดี๋ยวจะมีเดินเป็นระบบประปานะครับ ซึ่งจะทำเป็นก๊อก service ไว้แต่ละจุดนะครับ เอาไว้เวลาเรามาล้างแผงหรือว่าเอาไว้ ทำอะไรข้างบนนะครับ
ก็คือ full service เลยใช่ไหมคะทั้งหมดมีทั้งระบบน้ำแล้วก็พวก walkway ต่างๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ คร่าวๆก็ จะประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวมีอัปเดตเดี๋ยวเราแวะเข้ามาถ่ายกันใหม่นะครับ งั้นเดี๋ยววันนี้เราก็
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวปิยะจะเก็บภาพบรรยากาศการขึ้นแผงมาให้ดูนะคะ ที่ Toyota เอกนิมิตไทยนะคะ แล้วพบกันค่ะ